How to เลือกขนาดยาง เลือกขนาดยางอย่างไรสำหรับล้อติดรถของท่านสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนยางตามขนาดของรถ หรืออยากเพิ่มหน้ายางแก้มยางมาทางนี้เลย ขั้นแรกรู้จักขนาดยางข้างแก้มยางสำหรับยางซีรีส์นี้มีขนาด หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบหก เรามาดูเลขแต่ละหลักกันเลยสำหรับเลขตัวแรก หนึ่งเก้าห้า จะแทนความกว้างของหน้ายางโดยมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร หลักที่สอง เลข ห้าสิบห้า แทนเปอร์เซ็นต์แก้มยาง นั่นคือยางนี้มีความสูงแก้มยาง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร หรือมีแก้มยาง หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า มิลลิเมตร R คือชนิดของยางแสดงว่ายางนี้คือยางเรเดียน และหลักสุดท้ายเลข สิบหก แสดงถึงขนาดของศูนย์กลางวงยางด้านในหน่วยเป็นนิ้ว เมื่อเราอ่านขนาดของยางที่เราใส่เป็นแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการเลือกยางให้ตรงกับล้อ โดยใช้เลขหลักสุดท้ายที่แสดงศูนย์กลางด้านในของยาง ซึ่งมีหน่วยเป็นนิ้วตรงกับขนาดของล้อ และหากใครต้องการใช้ล้อเดิมแต่เพิ่มขนาดซีรีส์ก็อย่าลืมเช็คระยะของซุ้มล้อ และเผื่อการให้ตัวของช่วงล่างด้วย แล้วทำการคำนวณขนาดแก้มยางไม่ให้ติดซุ้ม ตัวอย่างเช่น หากเราต้องการเปลี่ยนยางเดิมที่มีขนาด หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบหก เป็น สองศูนย์ห้าห้าสิบ อาร์ สิบหก ให้คำนวณเปรียบเทียบความต่างของแก้มยางก่อน จากการคำนวณจะเห็นว่าความต่างแก้มยางใหม่เตี้ยกว่า ห้า มิลลิเมตร ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องติดซุ้มล้อ ทริคคือหน้ายางเพิ่ม สิบ ลดแก้มยาง ห้า หน้ายางลด สิบ เพิ่มแก้มยาง ห้า เท่านี้ก็ได้ขนาดยางที่ใกล้เคียงกับยางติดรถของท่านแล้ว